สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้อง มาหอดหน้าแล้วก็กินข้าวบัดที่เนี่ย อ้าว อันนี้เมนูหยังน่ะ โอ้ตำบักแตง
อ้อมหมูป่า
อ้อมหมู
หมูป่า
หมูปลา อืมผุ่นอีแม่เขาเขาให้เพิ่นอีกแล้วผุ่น
มันหมาน
พันหมาน อืม
วิถีวิสินเด้
วิทย์นี่วิทย์ศิลป์ได้ให้ได้หน้าอยู่นี่ตืมเด้อ
อ รักกันเฮียนกัน
เออ ให้เขาให้เจ้า ที่เจ้าทางเจ้าหน้าให้ปู่ให้ย่า เพิ่นสิได้รักสมรักษา อืมถ้าได้มีโศกมีลาภเพิ่นก็สิได้ให้หน้าตืมอีก อาจจะได้มาอยู่นำกันไอ้แพ้ก็จะได้ตืมอีกผมก็จะได้อยู่นี่จะได้มาอยู่นำกันเนาะ
หมุนเลี้ยงคันอัน
อืม อืม
คันอันได้ไล่ละ แสนอาจารย์ที่รอบแล้วเสียวนี่
<laughs>
เรียกไปสิไปถามเรา โอ้ยร่มเป็น
ง่ายครับง่ายมองครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ง่ายมอง ง่ายมองมากินนี้ แม่บอกเก็บผักกระโดดมาเนี่ย
เอาถึง
โอ้ตำบักแตงนี่แม่ออมหมู แก้แล้ววะ
มาแก้เขากิน
โอ้ยลมพัดยอดไผ่ พวกน่ะ ลมหยอกยอดไผ่
โอแมนทำนองนี้
เตี้ย <laughs>
ลมหยอกยอดไทยละเอ็นไว้ตามลม
อืมลมหยอกยอดไผ่
ว่าทำนองเพิ่น ห่วงแม่เอวกลมไปหลงคารมคน ไกล
ไผ่โดนลมหยอกยังโอนเอ็นอ่อนไหว
ไปโดน ย่านเขาหยอกใจเจ้าเอ็นไว้สั่น กลอน
อืม
เจ้าจากจรละเขาไปอยู่กรุงไกล คือทอดอายแน่บ่น้องงาม งอน เราเคยวิ่งเล่น เราเคยวิ่งเว้าหยอกสายลมหัวหน้าดอน
เก็บ
เด็ดสะเดาอ่อนมาลวกกินกับ ปน
ไปไหมไหม
ปน
เออ
คนอายเคยหักเคยหยอกย่านลงบางกอกละหยอกกับคนใหม่
อืมเอาลองแล้วกำลังกินข้าวแซ่บหรือว่า <laughs> แล้วกำลังทั้งกินทั้งยิ้มอยู่เนี่ยน่ะลองไป
ดอกอยู่หันปัจจุบันนี้ ถ้ามันสมัยตะกี้เข้ามัก
แมนเนาะ
ถ้ามันสิเลนด้วยสิเข้ามักในสมัยตะกี้
อืม
เหลือแต่ไล่ถ้วย
แมน
ลูกหลายเด้
<laughs> กิน
แนวกินหน่อยบัดนี้
ไม่เลย
มึงเดลิวหันหมดแล้ว
มึงว่า มึงเว้าอยู่หันเจ้
เออหันมึงสี
มึงบ่ทันเขาเหรอมึงว่า
มึงสีเหลือแต่บอกไล่ถ้วยนั่นแหละพะนะนี่คือที่มาของคำว่าไล่ถ้วย
เออ อืม
เอามาแม่เก็บมาพักกระโดนกันกินได้
มันสูงอยู่ได้แม่เจ็บถึงว่าสิมินเอาบ่
หัวในตู้แล้วเก็บไปในตู้
อ๋อไว้ในตู้โอ้ยแม่เฮาอยากบักกระโดนกินอยากบักกระโดน
อืมบัด
เอามือลูบหัว
เขาสู่มือไว้เหมือน
มีมันบ่ บ่มีแนวมันเลยบ่
นี่
เป็นจังไดอ่ะ ฝีมือบ่ตกเลยเนาะอีแมวนี่ สุดยอด เห็นบ่ล่ะแม่ บักม่วงสุกมาพร้อมต้น
ว่างรู้เถอะเนาะ การคนว่าตัวเขาคือแห่งหลายนี่ เขาเห็นเขาโอ้ขอสอง
เอาให้แม่น้ำไปกิน
ขอบคุณครับจ้า
ว้า
อืม
กินเขาวะที่นี่ ปลาแดกบอง เป๊ะ อืม อืมมาของมันจ้ะ กินเขากับมีนกมาลองเพลงให้ฟัง
อืม
น้องว่าเห็นปะ
บ่มียา
อืม
ตัวนี้แต่เราเฮียนเลย นั่นเขายกมือว่าเป็นปูดปูดที่มือ นั่นเขาว่าอย่างนี้ เขาบูดที่มือ
บ้าน
อยู่ขอนแก่น
มันบุตี
น้อยๆก็บอก
ทหารถูกไป ถูกรอบ ในป่า เขากระเบียงทหารกับ อยู่รอดได้ อยู่รอดได้กินหาเด็ดใบบักติวกินเนี่ย อันหักห่างไม่ดู หางอ่อนมา
เขา ไปเก็บเห็ดไง เขาไปกินข้าวเจ้าเขากิน เขาไปแดก เขาที่ฟังอยู่เขาไป
เหมือนกัน
เรามาตุย
ก็จะ
ถ้ามาตุยก็ไปใส่ตัวเลยเนาะ ก็หมายความว่าตุยนี่คือกินวะ กินบ่ คุยบ่ คุยคุยคือคุยกับไง
บ่ได้นั่น บ่ได้กลัวอะไร ต้น ต้นทอด ต้น
จำ อุ้ย
อืม
ตุ้ย
อืมมึงจะกินป้อมไหมกูบอก
เงินจำ
ยอมกินยอมกินได้ละ
ไอ้จำ
ยอมได้ละ ยอมกินไม่ได้หลาย
กูเหลืองจะไปน้ำ มาปะ
ตุ้ยแนวใดของเจ้า
เนี่ย
แต่คันคุยมัน
คุยเอามือหนีโป้เด็ก
แม่นแม่นครับบ่คือกันเด้
แม่นว่า
แม่น
คุยต้องมีหนีโป้เขาไปต่อย
โอ้นี่คือคุยนี่คือตุ้ย
นั่น
นี่ตุ้ยเนี่ย
แต่คุยเลยมีโป้เขาไปต่อย
ครับมาหน่อยเด้คุยดีเด้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าผมบ่ กบยังหน่อย ต้นกบ
ต้นกบนั่นเก็บเอาแวนเนาะ
ฝึกวินัยไปในตัว
ฝึกความอดทน มาถึงซุมื้อนี้เฮารุ่นเฮาก็ถือว่าทนเติบเด้ การเป็นอยู่ หรือ
เคยผ่านจุดนั้นมาเด้
หรือสถานการณ์บังคับก็อยู่ได้ แต่เด็กน้อยซุมื้อมัน
ไม่ได้
คือหนึ่งซื้อกิน
ก็จุดอยู่ยามกลคอไฟแหกไปยามกลเด้ ลูกแม่ มันบ่แม่
ฝึกไปในตัวเด้
ถือของไว้ในตัว ไอ้ถือของของยามกลพอ ชูมือเจ้าส่วนลูกเจ้าว่าลูกสิมานำบ่
บ่ สั่งกินอย่างเดียว
อืม
ปลาแดกก็กินบ่เป็น
ตีสี่แม่ลูกมาเบาเบากับหมู่ไหม
อืม
แม่เลี้ยงก็เลยค่ะ พี่ซ่ามันแจ้งแล้วตัวสินอนอยู่บ่นอนยายเลี้ยงวางสิ
โอ้โอ้ว่ามันหลอกว่าสิเล็กโอ้แมนอยู่ด้วย เนี่ย ดอกว่าสิเล็กกินได้บ่
แล้วแต่ที่ขวด มีดไปใช่ไหม
จะถูกจะกี่ เคมีก็บ่มี ใส่นาจั่งซี้ก็ต้องใส่ปุ๋ย อั่น ต้องใส่ขี้งัวขี้ควาย
อืม
ที่จีบขิวว่ามันก็บ่มีดอกขอกละสามสี่ตัว
มาคั่วตำแจ่ว
แม่นปนตักแตนแซ่บไม่ด้วย กินปนตักแตนที่ดีแซ่บส้มปูส้มปุ๋ย ปนหอนนุ่งซิ่ง
แม่นบ่
แม่นแม่เฮ็ด
บนหนูซิ่งอ่ะ
แม่ปิ้งแฮมแฮม
อืม
ปนใส่ตักแตนแซ่บขึ้น <laughs> เล็กหน่อยเนาะมันแซ่บหมดเลย